ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำในวันจันทร์วันที่เจ็ดเดือนที่สอง ในหัวข้อเรื่อง ทำสงครามด้วยการเผยพระวจนะ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดฉบับ เอ็น ไอ วี ทิโมธีลูกรัก คำกำชับนี้ข้าพเจ้ามอบไว้กับท่านตามคำเผยพระวจนะซึ่งเล็งถึงท่าน เพื่อว่าการทำตามข้อความเหล่านี้จะช่วยให้ท่านสู้รบได้ดี พี่น้องคะฉบับแปลของข้อพระคัมภีร์ข้างบนกล่าวว่า ใช้การเผยพระวจนะของคุณเป็นอาวุธ นั่นหมายถึงการใช้คำเผยพระวจนะที่พูดเกี่ยวกับคุณเป็นอาวุธ จงใช้คำเผยพระวจนะเกี่ยวกับชีวิตของคุณ อนาคตของคุณ พันธกิจของคุณ อาชีพและอื่นๆ เป็นอาวุธในการต่อสู้แห่งความเชื่อที่ดี ในเอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบเจ็ด ให้ความกระจ่างมากขึ้นในเรื่องนี้ด้วยการกล่าวว่า จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะ และจงถือพระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า พระแสงของพระวิญญาณ หมายถึงถ้อยคำที่พูดออกมา และถ้อยคำที่พูดออกมาคือคำเผยพระวจนะ นั่นเป็นอาวุธที่ใช้โจมตี พี่น้องคะมีสองสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคำเผยพระวจนะ นั่นคือมีคำเผยพระวจนะที่พูดถึงชีวิตของคุณในฐานะบุคคลของแต่ละบุคคล แต่ก็มีพระคำของพระเจ้าที่เขียนไว้แล้ว ซึ่งพระคัมภีร์กล่าวถึงว่า เป็นคำเผยพระวจนะที่แน่นอนยิ่งกว่านั้นอีก สองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้า เมื่อคุณเลือกคำที่ถูกเขียนไว้เกี่ยวกับตัวคุณ และพูดด้วยความเชื่อ นั่นคือการเผยพระวจนะ คุณกำลังพูดเลมาออกมา ซึ่งพระคัมภีร์บรรยายว่าเป็นพระแสงของพระวิญญาณ ในเอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบเจ็ด ยกตัวอย่างเช่น พระคัมภีร์กล่าวว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า และชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่าน ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สี่ นั่นคือโลโกส ในภาษากรีก แต่เมื่อซาตานมาต่อต้านคุณ หรือคุณต้องการเปิดฉากโจมตีมัน คุณก็พูดว่า มัน ฉันมาจากพระเจ้า และฉันได้เอาชนะแกแล้ว เพราะว่ามีคำเขียนไว้ว่า พระองค์ผู้ทรงอยู่ในฉัน ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก ดังนั้น คุณก็ได้ทำให้ข้อพระคัมภีร์นั้นเป็นอาวุธ พี่น้องคะ เมื่อคุณพูดถ้อยคำเหล่านั้นในฐานะเลมา คำเหล่านั้นจะกลายเป็นพระคำของพระเจ้าในปากของคุณ และพระคำของพระเจ้าในปากของคุณ คือพระเจ้ากำลังตรัสอยู่ นั่นคือสิ่งที่เราทำในการอธิษฐาน นั่นคือเราพูดพระคำ นั่นคือเลมาของพระเจ้าในคำวิงวอน คำอธิษฐาน คำวิงวอน และขอบพระคุณที่สอดคล้องกับหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อที่หนึ่ง ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับฤทธิ์อำนาจ แห่งพระคำของพระองค์ และที่ทำมนุษย์ทุกคน สามารถได้รับความรอดได้ วิญญาณจิตทุกดวงเป็นของพระองค์ เพราะว่าพวกเขาได้ถูกซื้อไว้แล้ว ข้าพระองค์อธิษฐานในวันนี้ ขอให้คนมากมายทั่วโลก ได้ยินและรับข้อความแห่งความรัก และฤทธิ์อำนาจแห่งการช่วยให้รอดของพระองค์ ที่สิ่งนี้จะแทงทะลุ เข้าไปในหัวใจของพวกเขา และประทานความชอบธรรมให้แก่พวกเขา ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า จงทำสงครามด้วยการเผยพระวจนะ นั่นหมายถึงให้เราใช้การเผยพระวจนะที่พูดเกี่ยวกับเราให้เป็นอาวุธในการต่อสู้ เพราะเมื่อคุณพูดถ้อยคำเหล่านั้นออกมา คำเหล่านั้นก็จะกลายเป็นพระคำของพระเจ้า และเป็นอาวุธในการต่อสู้ของคุณกับมารซาตานค่ะ และมันจะเกิดผลและทำให้คุณมีชีวิตแห่งชัยชนะแน่นอนค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์